อะไร อ่า
ตำซั่วตำมั่วพี่น้อง
น้ำมัน
กับบรรยากาศฮ้อนๆครับผม
ตำบิ๊กบอก
สวัสดีจ้า พี่น้อง มา ตำปลาตำปลา น้ำกัน เป็น
คือเดี๋ยวมัน
เบิ่งปลา ไปเอาปลามาขาย
สวัสดีครับพี่น้อง มา อือ ตำมั่วไง อากาศร้อนๆกินตำนี่ละ
แมน
จังซวง
ช่วงวัดเลยอะ
หน่อย
จ้า
แม่
จ้า คนมาถามหาตำอันกุ้งสดสิบกว่าโคกสิบกว่าโคกแล้วเกือบยี่สิบโคกแล้วแล้วว่ะ
แม่
ทะเลมันบ่เข้า
พ่อหน่อย
จ้าลูก
ไอ้หน่อย
จ้า ตำบ้านเฮา ตำปลาตำทะเล ถ้าร้านใดขาย รสชาติจัดจ้านเครื่องตัน
ขายดีมาก
ขายดี ร้านนี้ดัง
ตำบ่ได้วางมืออะแล้วอะ
และก็ถือด้วย อืม ไฮไลท์ อันนี้สิบห้าบาทเอง สิบห้าบาท
สามบาท
ถูกมากๆจะบักพริกกับบักเขือ
สามบาท
กับบักนาวนี่สิบห้าบาท
แม่อยากได้หมกบ
อือหือ
แม่อยากได้หมก
ว่างไม่มอ
เดี๋ยวแม่เอาเอง เดี๋ยวแม่หยิบเองมันแสบ
มันถือคนอยู่มั้ง มันมุดหนังอื้อ ดำดง
ใช่ไหม
จ้ะ
ใช่
เอี่ยง
ต้องทิ้งขยะไหม
อืมทิ้งขยะลูก ร้อนอืมร้อนตีนเหรอ ร้อนตีน
เพิ่นจะต้องแนมหนาแม่แล้วก็ต้องถาม ต้องทิ้งขยะไหม ต้องทิ้งขยะ กินไหมเนี่ย กินนี่ไหม
อืม
กินลูกชิ้น
เผ็ดเผ็ดไหม
ไม่
จ๋า
ลูกคอยกินลูกชิ้นเบิดอัน เบิดอันสองไม้เหรอฮอทดอกใหญ่ๆอ่ะ
ฮอทดอกวงกลมบ่
อ่า
จ้า
สีเขียวสีน้ำตาลสีม่วงสีน้ำตาล
อ่า
เจ้าเคยกินไส้กรอกเงาๆปะ
โอ๊ย
ไส้กรอกพวก
โถเลยใส่ชูกัสเลย
เขาเอิ้นอีหยังวะ
ใส่ชูกัสเลย
น้ำเซเว่นไหม
ชูกัส
เงาๆฟุตหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่ง
อืมมีอยู่เสมอ
อืม
บ่เคยเห็น
ซุมื้อมีขายบ่บุไส้กรอกนะมีไส้กรอกมีหยังขายเด้อรับบิ๊กไบค์อหยังที่เขาถามรับไส้กรอกบิ๊กไบค์เพิ่มไหมคะอหยังเขาจะถามแต่ก่อน
ฮอทดอกบ่
อืมฮอทดอกบิ๊กฟู้ดฮอทดอกอีหยัง
ลูกชิ้นปลานี่แซ่บเนาะ
อืมผมว่า
แม่นี้คือสิ่งอะไร
แคบหมู
เอาไปกินเซเลอร์ปีวะ
อันนี้คือสิ่งอะไรไม่แม่
กินแล้วก็ไปกดกินแล้วก็ไปกด
เบซี
อืม
เบบีอีซีแม่เบอีซีเอเอเอบีซีซีบี
กดเซเลอร์ปีกดจังไดพี่น้องคะอืมแก้วกดขึ้น
โอ้ยเจ็บ
ให้มันเป็นวงวงวงเวียนเวียนที่เวียนขึ้นมันจังได้สูง
ได้หน่อย
จ๋าพ่อไม่ได้กิน
ป้าแม่เป็ดได้ไม่จมมาก
แล้วก็พูบยางทำทาเรียกซื้อของพนักงานเขาก็หู
พนักงาน
ดูดกินก่อนดิผูบกินก่อนดิ
อืม
พนักงาน
เพราะว่าเขาให้มาปิดฝาอยู่เคาน์เตอร์เด้
อืมบางเทื่อก็บ่ได้ปิดกินจนอิ่ม สิมีพวกหัวหมอ กดกินอิ่มแล้ว เอาแก้วไปเสียบไป <laughs> มีวะ
บ่
มีดิคือมีคือกันเนี่ย น้ำเป๊ปซี่น้ำหยังจะกวางมันกดได้ แต่หน่อยก็บ่ได้เข้าเซเว่น ก็บ่ได้มึง ก็บ่ได้มึงคือกัน ว่าซุมื้อมี ตู้เป๊ปซี่ตู้สไปร์บ่เออเขากดน้ำแข็งแล้ว มีแก้ว
เดี๋ยวนี้บ่แม่นบ่มีบ่
มีอยู่บ่
จักข้อยบ่เคยเห็น
แก้วใหญ่ไหม
บ่เคยเห็นเลย
บ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่ขอเอามือไปจกใน ในในพัดลมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มันจะช็อต
หา
อืมจ้ะ
มันจะปั่นมือขาด
จ๋า ฝั่งผักดีอ่ะ
ใช่มือลิ่งเล็กๆอยู่
<laughs> แม่มือลิง
เจ้าเคยเห็นเซเว่นบ่
มือลิงเล็กๆเข้าเหมือนเขาเลยเหรอ
เซเว่นหยอดเหรียญ เซเว่นหยอดเหรียญไหมแม่มีมาม่า
แม่นิ้วกลางตัวใหญ่
มีมาม่ามีเครื่องดื่มมีหยังมีกาแฟไหม
นิ้วนางตัวเล็กนิ้วเลี้ยวชี้ตัวเล็ก
เจ้าเคยดึงสายไหมบ่
เซเว่นบ่
รถมอไซค์ หยอดเหรียญแล้วดึงสายไหมไหม
อืมอืม
หมุนไปฮอดหม้องใดหมุนไปฮอด
อ๋อเคยอยู่
หนึ่งสองก็ได้เพิ่นพันสายไหมให้ไหม
เคยอยู่เออ อืมอืม
มันแบบนี้ เดินไปเลย แม่เคยเดินขามสนุกบ่
เพิ่นมาตามโรงเรียนก็
อืม
หาวิ่ง หามเดิน โดยขี่ชนปิ้งไปเลย ใครจะมาแตะ
มันจะแสบลูกมันจะเด็ดเข้าตาตายิ่งแดงอยู่ ไปนอนลูก
ถ้าตามไม่คือเสียปาก
เอาตามาให้ป้าป้านานาดูสิ
หายแล้วค่ะ
พอแล้วชาไปเลย
ว่าหัวบ่กินได้ทุกกิน
เยอะ ดีขึ้นแล้วค่ะบอกป้าป้านะนะ
ค่อยเชี่ยวไว้กินก็นี่
ทอดปลาดุกกินข้าวเผากันหมดแล้ว
อืมมื้อแลงที่ทอดปลาดุก
ก็หน่อยไปเอาปลามา
ผู้ใดอยากได้ปลาสั่งได้เด้อ
กับแค่ หลังจากที่หยุดไป เก็บอาทิตย์หน้าแม่เนาะ ตาก็เริ่มมาแล้ว ช่วงนี้เขาเจ้าก็ซื้อของลูกเมียบ้านหลาย
อืม อันนี้ของแม่
แต่ว่าผู้ใดบ่ได้
อันนี้ของพ่อ
Thank you
เดี๋ยวหนูแบ่ง ให้หนูก่อนแบ่งให้หนูก่อน
โอเค นี่ คนที่ฮัก ฮัก คนที่บ่เห็นแก่ตัวนะ สังเกตง่ายๆ ถ้า ของชิ้นใหญ่กับชิ้นน้อย ถ้าคนเห็นแก่ตัวเนี่ยเขาสิเอาชิ้นใหญ่ ถ้าคนบ่เห็นแก่ตัวเขาสิเอาชิ้นน้อย
กินได้ก็ได้
อืม
ลูกข่อยบ่เอาได้กินไง
อืม ต้อง บ่เปรียบผู้อื่นแหม
เดี๋ยวกินข้าวกับแม่จัง
เด็กน้อยคนนี้น่ะ สิดูแลพ่อกับแม่ยามเฒ่าได้สิเบิ่งพ่อกับแม่ได้
บ่เบิ่ง
บ่มึงบ่ลูก ดำดงบ่มึงบ่ ฮะไปนอนเด้อ
ยามพ่อกับแม่บ่สบายก็บ่เบิ่งนะ
ไปไปก่อน
เบิ่งอยู่บ่
สวัสดีครับ